โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายต้นอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนฟาร์มเวลแบบ easy easy นะครับผมแบบฟาร์มแบบง่ายๆดูดูทุกคนดูดูด้วยผม เวลตันห้าพันแล้วทุกคนเออคิดดูทุกคนดูผมเวลตันห้าพันแล้วอ่ะคือวิธีนี้ก็วิธีมันก็ง่ายอยู่นะครับผมแต่ขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนนะอย่างหนึ่งคือขอมีค่าซอสถึง ห้าพัน นะครับผมหรือว่า สี่พัน ก็ได้ สี่พัน ประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือเอาง่ายๆก็ได้เอาอย่าง one shot noob ตรงนู้นอะ one shot noob ตรงนู้นอะทีเดียวตายอะอืมทีเดียวตายนั่นก็ถือว่า damage ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมว่าเราจะใช้เป็นดูรู้ในการฟาร์มนะถ้าเกิดจะเห็นผลไปเยอะๆหน่อยก็เออไม่ต้องไปอะไรมันนะครับผมผมสุ่มหามากๆไม่ว่าไม่ไม่ออกสักอันเลยนะครับผมโหซึ่งออกยากมาก dark ก็ไม่ออกนะครับ dark ก็ไม่ออกเลยหรือเปล่า dark ไม่ออกไหม ก็ dark ออกอยู่โอเคก็ก็มีแค่นี้นะครับที่มาบอกนะครับก็ผลไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเกี่ยวที่ เออขอแค่มี stat นะครับผมเป็นถึงเอ่อห้าพันหรือเอ่อสี่พันอ่ะเออ one shot noob ต้องตายนะครับผมก็ เอ่อตอนนี้ raid ดอบอสมัน drop คูณห้านะทุกคน raid บอสมัน drop คูณห้านะทุกคนก็เอ่อนี่นะเห็นนี้ป่ะทูยูรุวีเซนโตนะครับผมก็ได้มาแบบ easy เลยนะครับผมก็มีนี้ด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะสอน auto farm ตัวนี้ด้วยนะครับก็ทุกอย่างก็มีแค่นี้เลยนะครับที่ที่มาสอน auto farm นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูการ auto farm นะแต่ว่า เออผมขอพาทุกคนเตรียมแอปแอปหนึ่งนะโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งสิไม่ใช่แอปโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับผมโปรแกรมนี้เลยนะครับผมคือ นี่นะครับผมโปรแกรมนี้เลยนะครับผมเป็นโปรแกรมเอ่อ PSsixAutoCombo วี หนึ่ง นะครับผมหรือว่า V อื่นก็ได้นะครับแต่ว่าตั้งค่านะครับผมให้มันเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดเราตีเร็วเกินไปอ่ะหรือว่าช้าเกินไปเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนดีกว่าอืมอันนี้ถ้าตั้งค่าตามนี้นั้นเดี๋ยวผมจะส่งเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เอาไม่เอาเอาชื่อไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ไป เอ่อ search หาเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวตัดไปก่อนนู้นนี่ก่อนนะครับผมโอเคครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดจะเห็นเศษตรงนู้นก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับผมก็ เอ่อ เราอะมาทำการฟาร์มอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขั้นนี้ก่อนเราอะเราจะยืนห่างจากพวกนี้มาประมาณสักบล็อกประมาณนี้นะครับผมบล็อกประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็ กดใช้ไอ้ที่ผมบอกนะครับผมนี่คือนะครับผมกดเริ่มกดนะอันนี้อันนี้อันนี้คือเซตนะครับผมอันนี้คือเซต E E นี่คือปรับ delay นะครับปรับ delay ปรับ delay ที่ สองพันห้าร้อย นะถ้าต้องปรับเป็น สองพันห้าร้อย โอเคนะผมจะบอกนะเกิดเราตีเร็วเกินอะตีเร็วเกินเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมตีเร็วเกินเป็นยังไงแบบว่าเราฆ่าเร็วฆ่ามอนมอนเร็วเกินนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถยืน เอ เอฟ เค ได้นะครับผมเพราะว่า ให้ดูนะครับผมว่าถ้าเรายืน เอ เอฟ เค จะเป็นยังไงนะครับผม แบบบอสมันแบบเกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู มา ทำอย่างเงี้ยไม่เกินสิบทีนะครับผม นี่มอนจะกลายเป็นอย่างนี้ครับผมดู มอนจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งการการ เอ เอฟ เค นะครับผมแต่ว่าผมมีวิธีใหม่มานะครับผมคือ เราอะ มีอาวุธที่เราต้องการก่อนเอเรามีอาวุธที่ต้องการก่อนแล้วก็ปรับ delay ถึง สองพันห้าร้อย ที่ผมบอกไปอันอันก็นิดนึงนิดนึงผมก็ทำไป ปรับ delay ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ ปรับ delay ที่ สองพันห้าร้อย แล้วป่ะแล้วเราก็กดคลิกนะจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมซึ่งก็จะ auto เองเลยนะครับเห็นป่ะเห็นป่ะอย่างนี้นะครับผมซึ่งทิ้งไว้อย่างนี้สักคืนหนึ่งนะครับทิ้งไว้อย่างนี้สักคืนหนึ่งนะเวลคุณอะตันแน่ถ้าเกิดคุณแบบเวลหนึ่งอย่างเงี้ยเวลหนึ่งเงี้ยมันจะมีค่าซอสอยู่ที่ห้าพันอะผมบอกเลย คืนหนึ่งอะตันไม่ก็สองคืนสองคืนนะเกิดไม่ใช่คืนเดียวก็สองคืนนะครับตันการันตีการันตีตันตันตัน แค่วันเดียวก็พันสี่พันเจ็ดแล้วอะเออคิดดูครับผม ก็เริ่มมาค่ามาฟาร์มมันก็ได้นะครับแต่ขอให้อันนี้ถึงสามพันนะเออถึงสามพันนะค่าซอสแล้วก็ เอ่อผลที่ตีบอสดีที่สุดก็คือผลแมกมานะครับ auto farm อันนี้ได้แต่ผมไปสุ่มมา ไม่ได้แมกมาสักอันเลยอะหรือว่าได้วะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน อืมน่าจะไม่ได้นะครับผลผลแมกมา ก็ถ้าเราได้เป็นผลแมกมานะครับผมก็ auto farm นะครับผมได้เลยโอเคนะครับผมก็นี่นะครับผม นี่อันนี้อันนี้เห็นมอนมอนนี่ป่ะบอลมอนนี่เดี๋ยวขอคัดเนี่ยบอสนี่นี่คือบอส newbie นะครับ newbie นะครับวิธีการฟาร์มนะครับถ้าเป็นผลโมจิสอนฟาร์มแบบผลโมจิเรามายืนอยู่บนนี้นะครับผม เรามายืนอยู่บนนี้เลยนะครับผมแล้วก็กด E นะครับผมซึ่งถ้าเรามี stat อยู่ ห้าพัน อ่ะยังไงมอนตัวนี้ก็ตายครับผมเนี่ยถ้าเกิดเรามี Devil Fruit อยู่ที่ ห้าพัน อ่ะยังไงมอนตัวนี้ก็ตายใน skill เดียวนะครับผมเดี๋ยวดู อันนี้ขนาดยังไม่ได้เคลือบฮาคีนะทุกคนอันนี้ไม่ได้เคลือบฮาคีนี่ดูดูดูตายครับผม mana ยังเหลือนะ ก็แล้วก็แบบ กด B เคลือบฮาคีนิดนึงก็ได้นะครับผมเพื่อเราจะฆ่ามันกันนะครับผมอ่าตอนนี้บอสก็ drop อยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์ห้านะบอส drop อยู่ที่คูณห้านะครับผมก็การฆ่าก็ easy เลยนะครับผมแล้วก็การได้ของก็ easy เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมการฆ่าอย่างนี้เห็นไหม อันนี้นะโอ้โหจะตายแล้วทุกคนดูสักทีหนึ่ง ตายละเอ่ออะไรอะไรดีเอ่ออันนี้ อ่าอ่ะ ก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ easy นะครับผมก็แล้วใครไม่รู้ว่าดาบสองเล่มผ่านจากไหนนะครับผมนี่ดาบสองเล่มนี้นะดาบสองเล่มอยู่ตรงนี้นะครับเล่มอยู่ตรงนี้ เข้ามาในรูนี้นะครับผมเข้ามาในรูนี้โอเคก็เดี๋ยวจะลอง auto farm สักนิดนึงนะครับผมว่าค้างคืนแล้วมันจะได้จริงไหมโอเคนะก็ถ้าเกิดทำตามทำตามที่ผมบอกอะเออเดี๋ยวผมจะเอา เป็นชื่อผมบอกไปแล้วอย่างว่าน่าจะบอกไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาชื่อแอปเอ่อ พี เอส Combo พี เอส Auto Combo ไว้นะครับผมใต้ล่าง description นะเป็นแค่ชื่อนะครับผมแล้วก็ไป search หาเองนะครับผมมา ก็เป็น auto farm ค้างคืนนะครับผมว่าสองคืนนะสองคืนตันสองวันตันจริง ก็แป๊บเดียวเองนะผมว่าแป๊บเดียวเอง ถ้าเราแบบไม่ไม่ขยันเนี่ยก็ทำได้นะครับผมโอเคก็ ดูตอนนี้ผมก็มียูรู้แล้วครับผมตอนนี้มียูรู้กับบีเซนโตแล้วนะครับผมเพิ่งไปฆ่าบอสมานะครับผม ซึ่งดูดีเลยนะครับผมเพราะว่าเอ่อไอพวกเนี้ยมันรีไปครับผมมันรีไปแต่ว่าก็ได้กลับมาแล้วนะผมก็ได้กลับมาแล้วแต่ว่าที่ไม่ได้ก็คือดาบอิซินอิสึนะครับผมดาบอิซินอิสึยังไม่ได้กลับมานะครับผมก็เดี๋ยวขอเปิดปรับภาพนิดนึงนะครับผม ภาพนิดนึงภาพประมาณนี้โอเค ก็ตอนนี้ก็มีอ่ามันเกิดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูการ bug ใหม่นะครับผมเป็นการ bug ไม่ไม่เชิงว่า bug อะเออเขาเรียกว่าเป็นการที่แบบ อันเนี้ยอืม เนี่ย เรียกว่าเป็นการที่แบบฆ่าได้แบบ easy นะครับผม เปลี่ยน อืม เนี่ยผมก็ easy เลยนะครับในการฆ่า อ่ะตายแล้วเห็นปะ ตายละซึ่งเราเสียเลือดไม่ เท่าไหร่ครับเสียเลือดเยอะอยู่ เลือดเยอะอยู่นะครับผมก็ ถือว่าดีไหมดีนะเดี๋ยวลองฆ่าบอส kyo ด้วยนะครับผม kyo เราจะตายเยอะเลยนะครับผมที่ผมมาฆ่าบอส kyo ตอนนี้ก็คือลองทำ combo ใหม่อีกรอบนึงนะครับผมผมว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับผมก็นี่ผมไปฝึก combo มาแล้วนะครับผมก็นี่ไปสอนใหม่นะมาสอนใหม่ก็คือเราไปตรงนี้เลย เราขึ้นไปเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก่อนที่เราจะขึ้นไปนะกด skill E ก่อนกด skill E แล้วก็กด skill E ค้างนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบนะครับผมแล้วเราก็ขึ้นมาแล้วก็ใช้ดาบฟันนะครับผมใช้ skill นี้ให้หมดนะพอใช้หมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นทูโยรุนะครับผมทูโยรุแล้วก็ฟัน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 แล้วก็เปลี่ยนดาบเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเลือดมันก็จะลดไปเร็วกว่าเดิมนะครับผมซึ่ง trick ใหม่เดี๋ยวผมจะลองฆ่าดูว่าผมจะตายกี่รอบนะครับถ้าเกิดเป็น trick ใหม่นะอืมโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับผม เอออาจจะเงียบนิดนึงนะครับผมก็อาจจะเงียบนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ที่เงียบเขาเรียกว่าอะไร time lapse อืมผมจะ time lapse นิดนึงนะครับผมว่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมหรือว่าไม่ time lapse ดีเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงก็กด E Duo Sword ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วปึ๊บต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 ึ๊บพอ skill หมดแล้วครับผม skill หมดแล้วก็เปลี่ยนดาบนะครับเปลี่ยนดาบเป็นดาบเลยเปลี่ยนดาบเลยอ่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเขียวเขียวอ่อนแล้วนะครับเริ่มเขียวอ่อนนะอืมก็ได้เวลาครับผมไปคาบแล้วนะครับผมโอเคผมจะทำทำแบบนั้นครับผมโอเค โอเคนะทุกคน ตอนนี้บอลก็จะตายแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ทำแลบเลยนะครับผม ผมแค่จะตัดตอนที่ผมข้ามน้ำไปนะ เออ ผมจะไม่ทำแลบนะครับผม ตอนนี้ก็จะตัดตอนที่ผมข้ามน้ำไปโอเค โอเคทุกคนเรามาถึงน้ำเรามาถึงเกาะสิไม่เรามาถึงเกาะนะครับผม ตอนนี้ก็ กดเครื่องมาคีรอเลยนะครับผม แล้วก็กด E นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Duo Sword นะครับผมต้องกด E ค้างด้วยนะ เออ นี่นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนดาบเลยนะครับ เปลี่ยนดาบ เปลี่ยนดาบ แล้วก็ตีแล้วเราก็เปลี่ยนดาบนะครับ เปลี่ยนดาบ เปลี่ยนดาบ แล้วมีดาบกี่เล่มมาใช้หมดเลยนะครับผม ซึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยผมตายแค่ห้ารอบเองนะ ตอนนี้ตายห้ารอบเองจะข้ามได้แล้วนะครับผม โอเค ก็ลองข้ามมันกันเลยนะครับผม หรือ ก็เราไม่ข้ามมันเลยนะครับผม ก็ตอนเนี้ยรอบเนี้ยบอสตายแน่เชื่อผมไหมเออ รอบเนี้ยบอสตายแน่ครับผม ก็เป็นการฟาร์มที่ดูดีเลยนะ ไม่ใช่ฟาร์มสิเขาเรียกว่าอะไร การฆ่าบอสแบบโซโล่นะ ก็ตายเยอะ ได้ ตายเยอะนี่ โอเคนะผมก็ฆ่าบอสกันเลยนะครับผมก็มาแล้วนะครับผมเคลือบฮาคิเลยนะครับผมแล้วก็กด E ค้างแล้วก็กดเปลี่ยนเป็นดาบที่เราต้องการก่อนนะครับผมแล้วก็มาฟันเลยนะครับผมใช้ skill เลยนะเห็นปะตายแล้วทุกคน easy นะครับผมเราตายแค่ห้ารอบเองหรือหกรอบไม่ได้จะไม่ผิดก็ห้าหกรอบเองนะครับผมก็ ง่ายๆนะครับผมการฆ่ามันก็มีแค่นี้นะครับผมหรือว่าเราจะเอาไปฆ่ากับมอนตัวอื่นก็ได้นะหรือว่าจะเป็นแบบ มอนในพวกธนูเนี่ยจะเป็นมอนพวกเนี้ย ก็ easy เหมือนกัน ก็ถือดาบก็ได้ skill เดียวก็ตายแล้วแล้วก็ใช้ดาบด้วยเพื่อมันตายเร็วเดิมนะครับผมอย่างเงี้ย easy ครับผม easy แล้วก็ฟาร์มอย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็ฟาร์มดาบเป็นดาบคิโตะเนี่ยดาบเล่มเดียวเนี่ยครับผม ก็ easy เลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เฮ้ยบอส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 เกินบอสเกินโอเคครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณครับที่ทุกคนมารับชมผมนะผมตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ วันนี้วันนี้ไม่ไม่ไม่พูดวันนี้เดี๋ยวโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผมก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาสอนใหม่นะครับผมโอเคก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของผมเพื่อให้ถึง สองพัน sub เร็วๆด้วยนะครับผม สองพัน sub มีกิจกรรมนะครับผมโอเคก็กิจกรรมของผมก็จะมี Discord นะครับก็ใครอยากคุยผมผ่านแฟนเพจก็คุยได้นะเออทุกคนก็ขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ